ตอนนี้เราเข้ามาเดินใน หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านนาตุง อันนี้น่าจะเป็น ร้านขายของเนาะเนี่ยบ้านหลังนี้นะครับ มากับหนุ่มเวียดนามกับสาวม้งนะครับ เอ้าคือมีเสียงแต่ข้างในอ่ะ เพิ่นมีงานอย่างเนาะหรือเปิดเพลงซื่อๆบ่ เป็น อันนี้คือเป็นหมู่บ้านนาตุงแบบดั้งเดิมหมู่บ้านนาตุงเก่าเนาะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกที่เราก่อนหน้านี้ที่เราไปก็จะเป็นบ้านนาตุงใหม่นะครับ ที่เราเห็นส่วนมากจะเป็นบ้านไม้เนาะแต่ว่าอันนี้คือเริ่มทำเป็นอิฐขึ้นมาแล้วนะอิฐแดงๆเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีนะฮะเดี๋ยวเราจะมา เลาะบ้านนาตุงกันนะครับหลังจากเลาะเบิ่งก็มาดูร้านค้า มาซื้อของนะครับ
นี่
น้ำไหมหาซื้อน้ำ
มีฮาน
ไม่มีน้ำบ่
ผมมีน้ำบ่
มีแต่บ่ได้แช่เย็น
บ่
น้ำบ่เย็น
นี่
เจ้าบ่เจ้าของห้างบ่ เอามาเธอก่อนที่เป็นผู้ชาย
<laughs>
บ่ อันนี้บ่ห้านเจ้าบ่ ถ้าไปเบิ่งเนี่ยมียัง
ไปมาเบิ่ง ร้านเพิ่นก่อน
ก็มาซื้อของมาซื้อขนม
มาสีมาซื้อน้ำแต่น้ำเพิ่นบ่ได้แช่เย็น มันฮ้อนอยู่บ่สะ
อันนี้
ขวด
มีแต่แช่เย็นนะ
ไม่หยังนี่
แต่ว่าน้ำธรรมดานี่อันนี้เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่แช่เย็นมีเนาะ
มี
เอาให้แน่ขวดนึง
เจ้าซื้อในไหนเจ้าของห้าง
อายละอายละ
บ่
เออหัวคน
ซื้อหวา
นี่
แต่เราบอกซื้อ
เฮ้ยแต่ช่วยลุ้นมาเป็นพวง
หวาเนาะนู่นตู้เย็นเพิ่นอยู่ถึงเฮือน
นี่อันนี้อร่อยนี่นี่นี่
เอามาเพื่อค่อยในจะ
มันจากเวียดนามนี่
มีเป๊ปซี่อยู่เด้เป็นว่าที่แช่เย็นน่ะ
นี่แหละ
เพิ่นมากินแต่น้ำบ่เย็นเนาะ
ทานบ่
ฮะ
เป็นร้านค้า
เนี่ยน้ำบ่เย็นเนี่ย
ขาดข้าวไม่ตายขาดน้ำตาย
นี่ แช่เย็นนี่เพิ่นมีอยู่ได้
มาดามเพิ่นกินน้ำเย็น
เพิ่นกินน้ำเย็นไปเพิ่นไอ
น้ำเย็นไอกระจ้างก็เป็นแล้วโอ้มันไม่ไหวแล้ว
ซื้อเป๊ปซี่
สวา
เท่าใดเนาะเนี่ย
กินแล้ว กินแล้วไอนะ
เอ้าเราไปใส่แล้ว
ไอมื้อเดียวก็เป็นยัง
ค่อยเข้าเบิ่งได้บ่
ได้
ได้เนาะขอบใจเด้อขอบใจเด้อ แนะนำในสินค้าขายดีอยู่ห้านเจ้าอันใดเด้
อะไรก็ดีเบิด
ดีเบิดบ่
เอาคือเบิดบัดนี้ดีเบิด
ของดีเบิดแล้ว
เอาอันเท่าใดเนี่ยน้ำเนี่ย
ฮะ
เท่าใดน้ำ
10,000จ้ะ
10,000 10,000 อ่ะ แล้วจะนอนไหน นอนนี่ปะ
นอนอยู่เทิง
นอนอยู่เทิง
โดย
อันนี้
โอเคเนาะ ได้น้ำโค้กแล้ว เป๊ปซี่แล้วนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ อยู่ร้านสาวหวาเนาะ
ร้านน้องหวาบ้านนาตุงในนะครับ
อัน
ก็
นาตุงใหญ่บ่
ใน